สวัสดีครับ วันนี้ ก็ จะไป เขาใหญ่นะครับ เจอกัน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ บ๊ายบาย เปิด Google Map ก่อนนะครับ อีกประมาณ 6 กิโล ถึง ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ โอ้ นี่ ข้างหน้าก็เป็นเขาใหญ่แล้วไปลุยกันต่อเดี๋ยวถึงเขาใหญ่แล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปให้ชมนะครับ บรรยากาศดีมาก อ๋อไม่ใช่ ลืมตัว
ได้เดือนหนึ่ง ผมก็ปั่น
ปั่นอะไรกันอ๋อ
ก็มีป้ายแล้วก็ โดน
ปั่นเป็นอะไรครับ
เสือหมอบ
เสือหมอบเหมือนกัน
ใช่ครับ มีเรื่องมันมาเรื่อยๆพี่มาเรื่อยๆ
มัน
กูเกิล
อ๋อ นี่ผมก็ปั่นแบบไม่ได้ดูเส้นทางนะฟัง GPS อย่างเดียว กิโลได้ถ้าเกิดอ้อมประมาณ20ได้อยู่สัก 2-3 รอบก็เอาเรื่องแล้ว
ผมลองค้าที่มาที่ร้านเนี่ยครับ
อ๋อ
ป้ายกันหลายป้าย
ครับ
แต่ยังตามไม่ทันแก๊งเลย
โอ้ขาแรงใช่ไหม สวัสดีครับ นี่ที่ร้านนี้ก็มีที่ห้อยจักรยานนะสำหรับสายปั่น ที่ชอบมานะครับ มีห้อยไว้ด้วย น้ำผุดนะครับน้ำผุด เขาใหญ่ นี่นะครับ เคยมาเล่นเมื่อสมัยตอนเด็กๆแล้ว ตอนนี้คนก็ ไหลมาเทมากัน ตามปกตินะครับ ไปขึ้นเขาใหญ่กันดีกว่า จะได้มีเวลาปั่นกลับด้วย เพราะระยะทางจากเขาใหญ่มา ที่พักก็ประมาณ 40 กว่าโล นะครับ เดี๋ยวจะมืด โอเค let's go ในที่สุดก็มาถึง โอ้โห yes ถึงแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้ก็ ออกมาตอนบ่ายแล้วก็ คิดว่า เวลากลับน่าจะไม่ทัน ถ้าขึ้นไปก็จะมีเนินมันอาจจะช้าอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าอาจจะมาแต่เช้า โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงที่พักแล้ว โอเค เดี๋ยวไปสนุกกันต่อ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อน สวัสดีครับ ก็ พบกันอีกแล้ว ก็อย่างที่เห็นไปนะครับ ก็ วันนี้ก็จะคุยกันในแบบคุยสั้นๆเลยนะครับ ก็ปั่นจักรยานไปทั้งหมด ประมาณ120กิโลนะครับ นี่นะครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้ เฮ้ย หิวมากเลยอ่ะ จริงนะ เนี่ย 3กล่อง น้ำอีก1 พิซซ่า แล้วก็น้ำอัดลม นะครับ น้ำเปล่าอีกขวด เฮ้ย ถามว่า สนุกไหมวันนี้สนุกมากเลยครับ ก็ปั่นไปก็ไม่ได้ชินเส้นทางนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าก็มีหลงด้วยนะครับ ปั่นยาวไปประมาณ4โล5กิโลเนี่ยครับ ก็หลง สนุกดีครับ สำหรับผม จุดหมายก็ไม่ได้สำคัญมากนะครับ สำคัญที่ระหว่างทางที่เราได้พบเจอสิ่งรอบข้างนะครับ ว่า ได้เจอชุมชน ได้เจอชาวบ้าน ได้เจอเส้นทางใหม่ๆ ได้เจอวิวสวยๆนะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะ ได้ออกกำลังกายด้วย โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปที่ไหนอีก อาจจะขึ้นเขาอีกก็ เดี๋ยวติดตามรับชมคลิปต่อไป ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ เข้ามารับชมนะครับ โอเค ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบาย